ท่านนะอยู่กับผม Guy Minecraft TV ก็หลังจากที่สอบเสร็จเมื่อวานนี้ฮะวันที่สิบแปดมีนาฮะเมื่อวานนี้สอบเสร็จนะ
Dry burning นั่นเหรอ
วันที่สิบเก้าวันเสาร์นี้ก็มาอัดคลิปสักหน่อย
มันก็เป็นความรู้สึกประมาณ
ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี เล่น ก็ขอเกมอื่นแต่ไม่รู้จะโหลดเกมอะไรดี
ตรงนี้เดี๋ยวพวก
คิดไม่ออก
ขอบใจนะ
ใครมีเกมสนุกสนุกแนะนำก็แนะนำได้นะแต่ถ้า อืมผมโหลดไม่ได้ผมก็จะไม่รอโทรศัพท์เครื่องใหม่ก่อนเราค่อยมาอัดกันนะ โอ้ยเหี้ยแฮกวิ่งเหนือเสียงที่หายเลย โอ้ยแฮกตายซะไปเราไปฐานบ้าง
ไม่เป็นไรแล้วหรอก
โอ้แฮก
งั้นก็ดีแล้วล่ะ
โอ้
เออ
ตบตบตบ
ใครวะ
โอ้ยตบ
ถ้าเป็นเธอแล้วก็
อุ้ยห่าตอดคลิปหาย
ผมคงรักเธอแบบเอาจริงแน่
โอ้โอ้ไม่ได้หาย กดดิวะ
อะไรนะหมอนั่น
สีเขียว
แต่ว่าทั่วทั้งเราทุกส่วนประสาทของเรารับรู้ได้
โอเคไปไม่ไอ้ก็เล่นไม่ห้ามอือเนี่ยเป็นบัตรพิษอือ
โทษทีที่มาช้า
อืม
มาช่วยนานแล้ว
โอ้มียังนานละ
ซีคุ
โอ้โอ้อยากเล่นบอกพันดีไหมเนี่ย
โรงเรียนกาไม้นั่นเหรอ
อะไรนะความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่เฉพาะวิธีต่อสู้
โอเค
ในฐานะลีดเดอร์ระดับแถวนี้ยิ่งใหญ่จริง
ไอ้นี่วับไปวับมาได้
สมเป็น
เหี้ยด้วย
จริงๆไม่ใช่เล่นเลย
เอออู้
ขนาดนี้สงสัยได้สบายเลยเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องน่า
ไอ้นี่จะเพี้ยนเพี้ยนรู้ไหมเออตาย
ไม่ได้รู้สึกสะท้านแบบนี้มานานแล้ว
โอเค
ถ้าให้ออกความเห็นอย่างตรงไปตรงมา
อยู่สีน้ำเงิน
กันพลาที่
อาจจะเห็นผมตายบ่อยนิดนึงนะ
ครั้งนี้ก็คือฟูคลอสตัวนี้
ออกมาสิอืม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 
รอบรองชนะเลิศ
เออตอนแรกก็กะว่าจะชวนเพื่อนมาเล่นแล้วแหละ แต่ก็ขี้เกียจชวน
รอบต่อไป
คลิปนี้ก็สั้นๆนะลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
จะแพ้